กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลทุกท่าน แล้วก็ จิตอาสาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นกิจกรรมวันต้นไม้ ประจำปีของชาตินะครับ ก็ได้เวลาที่ ให้ท่านนายกนะครับ เปิด กิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติครับเชิญท่านนายกครับ
ครับก็เรียนท่านกำนัน ตำบลสวนขันนะครับกำนันบุตรีปรีชานะครับ ท่านรองนายก ท่านผู้ใหญ่ ผู้ช่วย ท่านปลัดเทศบาล พนักงาน และจิตอาสาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2552 นะครับ อนุมัติให้วันวิสาขบูชาของทุกปีเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ กรมป่าไม้จึงเชิญชวนจังหวัดและหน่วยงานจัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติมาอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติ เป็นการปลูกต้นไม้ในใจคน อีกทั้งช่วยป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงการ ทางสภาพภูมิอากาศลดมลภาวะเป็นพิษจากฝุ่นและหมอกควัน ที่อื่นเห็นสมควร เช่นที่สาธารณประโยชน์ ป่าชุมชน สาธารณสถานโรงเรียน สองที่ หมู่ที่ 9 ตำบลสวนขันนะครับ ริมคลองคุดด้วน นะครับ และวันนี้เราก็ได้พร้อมใจกันนะครับ ตามนโยบายของคณะรัฐมนตรีนะครับ และเป็นการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกภายใต้ชื่อรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่100 ล้านต้น นะครับ ในการนี้เทศบาลตำบลสวนขันจึงกำหนดจัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติพ.ศ. 2565 ในวันอังคารที่ 17 พฤษภาคม 2565 ริมคลองคุดด้วนหมู่ที่ 9 ตำบลสวนขันนี้ เป้าหมายประกอบด้วย คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลลูกจ้างประจำพนักงานจ้างในสังกัด ผู้นำ ท้องที่นะครับ โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย นะครับ และจิตอาสาทุกท่านนะครับ โดยมุ่งหวังที่จะส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายมีจิตสำนึกและสร้างความตระหนักในการดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ฟื้นฟูธรรมชาติ โดยมีพันไม้จำนวน100 ต้น ในกิจกรรมครั้งนี้ นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมใจกันปลูกต้นไม้ในครั้งนี้ นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอ ทำพิธีเปิดปลูกต้นไม้ณบัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำทั่วไทยร่วมแรงร่วมใจคนไทยทั้งชาติ จิตอาสาน้ำใจใสสะอาด ร่วมพัฒนาชาติมิให้ขาดสามัคคี เชิญทำความดีเถิดคนไทย ทำด้วยหัวใจรู้รักเถิดและภักดี เป็นจิตอาสา มุ่งมั่นพัฒกิจความดี ตามคำสอนที่พระผู้มีชี้ทาง คนที่มีจิตสาธารณะ เห็นกิจธุระส่วนรวมทำเป็นแบบอย่าง ไม่เพิกเมินเฉยละเลยและปล่อยวางทำตามปณิธานแนวทางสรรสร้างคุณความดี โครงการจิตอาสาพระราชทาน วิสัยทัศน์พระภูมิบาล พระราชทานสิ่งที่ หมวกผ้าพันคอ สัญลักษณ์จิตอาสาคนดี มีเกียรติยศศักดิ์ศรีแห่งความดีที่กระทำ เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำทั่วไทยร่วมแรงร่วมใจคนไทยทั้งชาติ จิตอาสาน้ำใจใสสะอาด ร่วมพัฒนาชาติมิให้ขาดสามัคคี เชิญทำความดีเถิดคนไทย ทำด้วยหัวใจรู้รักเถิดและภักดี เป็นจิตอาสา มุ่งมั่นพัฒกิจความดี ตามคำสอนที่พระผู้มีชี้ทาง คนที่มีจิตสาธารณะ เห็นกิจธุระส่วนรวมทำเป็นแบบอย่าง ไม่เพิกเมินเฉยละเลยและปล่อยวางทำตามปณิธานแนวทางสรรสร้างคุณความดี